สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรุ่นพี่ภาค 2 EP 2 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่เอ็ดกับพี่เบลกำลังค่อยๆยื่นหน้าไปจูบกัน แต่ก็ดันมีมารมาผจญกดกิ่งเสียงดังลั่น เอ็ดก็เลยอาสาว่าจะไปเปิดประตูให้เองขัดจังหวะจริงๆ พอเอ็ดเปิดประตูออกมาก็ถึงกับงงเลยเพราะไม่ใช่พี่แป้งกับพี่ออมที่เขารู้จัก แต่เป็นเพื่อนพี่เบลจากมหาลัยห้องเดียวกันนั่นเอง เธอชื่อว่าพี่ออนจะมาทำรายงานกับพี่เบล หลังจากนั้นเอ็ดก็เลยขอตัวกลับก่อน แต่ก่อนเอ็ดจะไปออนก็อาสาเป็นคนเดินไปส่งเอ็ดที่หน้าห้องแทนเบลเอง และเธอก็แนะนำตัวว่าเธอชื่อออนให้เอ็ดรู้จัก และเอ็ดก็กลับบ้านไป เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนเอ็ดก็พาทอยมานั่งกับบักแว่นเตวิน แล้วก็แนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกัน ระหว่างนั้นเองพลมันก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วยอีกคน เอ็ดก็เลยแนะนำทอยให้พลรู้จักไปด้วย และพลมันก็เริ่มถามทันทีว่าเอ็ดกับพี่เบลเป็นยังไงบ้าง แต่เอ็ดมันก็บอกว่ากำลังจีบอยู่แต่ยังไม่ติด จังหวะนั้นเองพลก็ให้เอ็ดหันไปดูผู้ชายกำลังถือดอกกุหลาบไปให้ผู้หญิง และพลก็แนะนำเอ็ดว่าต้องทำแบบนี้ ต้องกล้าๆหน่อยถึงจะจีบติด ได้ยินแบบนั้นเอ็ดก็ฮึกเหิมแล้วเหมือนจะคิดเอาดอกไม้ไปให้พี่เบล ตอนเลิกเรียนเอ็ดมันก็รีบไปหาพี่เบลที่มหาลัยแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยทีเดียว พอไปถึงเอ็ดก็ถามพี่เบลทันทีว่าชอบดอกไม้ไหม แต่คำตอบของพี่เบลก็ต้องทำให้เอ็ดถึงกับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียว เพราะว่าพี่เบลไม่ชอบดอกไม้เลย และสาเหตุที่ไม่ชอบก็เพราะว่าเธอแพ้ดอกไม้นั่นเอง ได้ยินแบบนั้นทำเอาเอ็ดถึงกับหน้าเสียเลย เอ็ดก็เลยเปลี่ยนเรื่องเดินไปส่งพี่เบลที่หอแทน โดยที่หลังของบักเอ็ดก็พกดอกไม้มาด้วยโถพ่อคุณเกือบจะดีอยู่แล้ว วันต่อมาที่โรงเรียนตอนพักกลางวัน บักเตวินก็มาขอนั่งกับเอ็ดแล้วก็ทอยด้วย แต่ทอยก็เอาแต่มองหน้าพี่เมลินที่นั่งโต๊ะอยู่ตรงหน้าแบบนั้น จนทำให้เอ็ดถึงกับแซวเลยว่ามองอยู่นั่น มองแบบนี้ข้าวไม่ต้องกินแล้วมั้ง ระหว่างนั้นเองอยู่ๆพลก็เดินเข้ามาขอเบอร์พี่เมลินหน้าตาเฉย และพี่เมลินก็ยอมให้เบอร์พลไปอีกต่างหาก ทอยที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับหน้าเศร้าเลย พอพลเดินมาที่โต๊ะเอ็ดก็รีบแกล้งถามพลทันทีว่าจะจีบพี่เมลินหรอ พลมันก็ตอบแบบเต็มปากเต็มคำว่ามันจะจีบขอเบอร์มาแล้ว ทอยที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับกินข้าวไม่ลงบอกเพื่อนๆว่าอิ่มแล้ว พร้อมกับลุกเอาจานไปเก็บทันที เพื่อนๆที่นั่งอยู่ก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยเพราะว่าทอยมันยังไม่ได้กินข้าวสักคำแล้วมันอิ่มอะไร ตัดมาที่ทอยขึ้นมานั่งเหม่อมองไปที่นอกหน้าต่างอยู่คนเดียวเพราะกำลังช้ำใจจากการที่โดนพลแย่งจีบพี่เมลินไป สักพักเอ็ดก็เดินเข้ามานั่งข้างๆทอยแล้วก็ปลอบเพื่อน ว่าขนาดตัวเขาเองยังมีคู่แข่งเหมือนกันไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะพลเพิ่งได้แค่เบอร์ยังไม่ได้คบกันซะหน่อย ต้องลุยแบบตรงๆเพราะว่าทอยมัวแต่แอบมองอยู่แบบนี้ ยังไงก็ไม่มีทางชนะ ทอยก็เลยถามเอ็ดไปพร้อมกับหน้าเศร้าๆว่าเขาควรจะทำยังไง เอ็ดก็เลยบอกทอยไปว่าต้องทำให้พี่เมลินรู้จักทอย โดยการไปชวนพูดคุย พอได้ยินแบบนั้นทอยก็เหมือนจะคิดแผนอะไรได้ แล้วก็มีกำลังใจกลับมาอีกครั้ง เพราะเขาจะชวนพี่เมลินคุยโดยการอ้างให้มาช่วยเอ็ดจีบสาวนั่นเอง ตอนเลิกเรียนที่โรงยิมระหว่างที่พี่เมลินกับเพื่อนๆตีแบดกันเสร็จ ก็เดินเอาของไปเก็บแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านกัน ทอยมันก็มาแอบมองอยู่ที่มุมตึกอย่างกับโจร พอได้จังหวะที่เพื่อนของพี่เมลินเดินเข้าห้องน้ำไป ทอยมันก็ตะโกนเรียกพี่เมลินแล้วก็เข้าไปหาทันทีแต่เหมือนว่าพี่เมลินจะจำทอยไม่ได้ก็ทำหน้างงๆว่าไอ้บ้านี่เป็นใครมาเรียกเธอทำไมทอยก็เลยอธิบายว่าเขาคือคนที่พี่เมลินซ้อนจักรยานเขาหนีผู้ชายวันนั้นพอได้ยินแบบนั้นพี่เมลินถึงกับอ๋อจำได้เลยพี่เมลินก็เลยถามทอยว่ามีอะไรทอยมันก็แนะนำตัวเองว่าชื่อทอยอยู่ม.4/1 ระหว่างนั้นเองเพื่อนพี่เมลินก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ทักทายแยกย้ายกันกลับไปทอยมันก็เลยรีบพูดแบบอึกๆอักๆว่าเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเอสกำลังตามจีบรุ่นพี่ชื่อเบลอยู่แต่มันไม่รู้วิธีจีบก็เลยจะให้พี่เมลินเป็นคนช่วยสอนมันหน่อยพี่เมลินได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขำฟันแทบหักว่าเป็นผู้ชายอะไรจีบผู้หญิงไม่เป็นและเหมือนว่าพี่เมลินจะไม่รับปากเพราะไม่รู้จะสอนยังไงโดยความเป็นเด็กติ่มของทอยมันก็พูดไปแบบผู้ชายโง่ๆว่าเขาเห็นพี่เมลินเคยมีแฟนหลายคนน่าจะจีบคนเก่งเพราะว่าเขาไปดูรูปจากในเฟซพี่เมลินมาเห็นมีรูปคู่แฟนคนก่อนๆอยู่ได้ยินแบบนั้นพี่เมลินก็โมโหมากเพราะว่าทอยพูดเหมือนเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีแต่ทอยก็พยายามว่าเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นพี่เมลินก็หัวร้อนมากรีบเดินเข้าห้องน้ำไปเลยบักทอยด้วยความเดือของมันก็เดินตามพี่เมลินเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปแล้วก็พยายามจะอธิบายต่อพี่เมลินก็บอกทอยแบบเสียงแข็งๆไปว่านี่มันห้องน้ำผู้หญิงให้ออกไปก่อนทอยก็ยังยืนยันว่าเขาขอโทษแล้วก็ขอให้พี่เมลินไม่โกรธเขาได้ไหมอยู่ๆพี่เมลินก็ถามทอยว่าจะแคร์อะไรเธอมากมายน้องชอบพี่หรอได้ยินแบบนั้นทำเอาทอยถึงกับ stun เป็นหุ่นดินเหนียวเจ็ดป่าช้าเลยทีเดียวพี่เมลินก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆทอยแล้วก็ถามย้ำอีกว่าชอบเธอหรอทอยก็ยังเอาแต่อ้ำๆอึ้งๆอยู่แบบนั้นจนพี่เมลินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆทอยถึงกับทน damage ของพี่เมลินไม่ไหวแล้วก็ตอบไปว่าเขาชอบพี่เมลินแต่พี่เมลินก็ยังไม่หยุดค่อยๆเอาหน้ายื่นเข้าไปใกล้ๆหน้าทอยจนทอยหลับตาปี๋และพี่เมลินก็บอกกับทอยว่าเธอไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทำเอาทอยถึงกับฝันสลายเลยนึกว่าจะได้จูบและพี่เมลินก็เดินออกจากห้องน้ำไปแบบเท่ๆตัดมาทางฝั่งของเอสตอนนี้เขาก็มายืนรอพี่แบลอยู่ที่มหาลัยระหว่างนั้นเองทอยก็โทรมารายงานเอสแบบเสียงเศร้าๆว่าตอนนี้เขากับพี่เมลินหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าเหมือนพี่เมลินจะไม่ชอบเขาไปแล้วเอ็ดก็เลยได้แต่ตอบทอยไปทันใดนั้นเองพี่เบลก็เดินลงมาพร้อมกับพี่ออนแล้วก็พี่บอสคู่แข่งทางด้านหัวใจของเขาอีกแล้วทั้ง3คนก็เดินขึ้นรถพี่บอสไปเอ็ดเห็นแบบนั้นก็รีบเดินตามไปทันทีแล้วก็รีบวางสายจากทอยและแผนที่เอ็ดใช้ก็คือมายืนโบกรถให้ทอยนั่นเองทำเอาพี่บอสถึงกับเซ็งเลยว่าเป็นเอ็ดอีกแล้วยังไม่พอเอ็ดยังขึ้นรถติดมาด้วยเหมือนเดิมเหนื่อยกับมันจริงๆตัดมาวันลอยกระทงเอ็ดก็รีบมานั่งรอแก๊งพี่เบลแถมซื้อกระทงมาเผื่อพี่เบลอีกต่างหากสักพักพี่ออนก็เดินเข้ามาพอดีแล้วก็ถามเอ็ดว่าเป็นอะไรกับพี่เบลหรอชอบพี่เบลหรอเอ็ดก็ตอบไปแบบแมนๆว่าเขากำลังจีบพี่เบลอยู่และเอ็ดก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยปฏิเสธทำให้พี่เบลผิดหวังไปตอนนี้เขาเลยไม่รู้ว่าพี่เบลยังชอบเขาอยู่ไหมได้ยินแบบนั้นพี่ออนก็บอกว่าเขาจะอาสาช่วยเอ็ดเองเอ็ดก็บอกกับพี่ออนว่าเขาจะขอพี่เบลเป็นแฟนวันนี้ได้ยินแบบนั้นพี่ออนก็เหมือนมีอะไรในใจ แล้วก็บอกไปว่าดีเลยสักพักแก๊งพี่แบลและพี่บอสก็เดินมาพอดีเอ็ดก็รีบยื่นกระทงให้พี่แบลไปพี่แปงก็เลยคิดแผนว่าให้เอ็ดกับแบลไปลอยกระทงกันก่อนเพราะที่เหลือยังไม่มีใครมีกระทงเอ็ดก็เลยพาพี่แบลไปลอยกระทงทันทีและทั้งคู่ก็มาลอยกระทงกันแบบหวานๆน้ำตาลยังเรียกพี่และเอ็ดก็ขอพรให้พี่แบลมีความสุขได้ยินแบบนั้นพี่แบลถึงก็ถามเอ็ดเลยว่าเขาต้องขอพรให้ตัวเองไม่ใช่หรอเอ็ดก็ตอบไปแบบเท่ๆว่าถ้าพี่แบลมีความสุขเอ็ดก็มีความสุขแบบนี้ถือว่าขอให้ตัวเองไหมเฉียบไปอีกพูดจบพี่แบลก็ถึงกับเขินยิ้มมุมปากเลยทีเดียวพี่แบลบอกเอ็ดไปว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะเอ็ดสมัยก่อนเป็นคนเฉยๆเย็นชาไม่มีอะไรแบบนี้เลยเอ็ดก็เลยตอบไปว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะพี่เบลไงและที่เขาเคยบอกไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเขารักเป็นเขาจะมาหาพี่แบลเองแล้ววันนี้เขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับรุ่นพี่ภาค2ตอนที่2เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย